เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2565 การแข่งขันจักรยานประเภทลู่นานาชาติ รายการ Track Asia Cup 2022 ได้มีพิธีมอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาในการแข่งขันจักรยานใน 12 รายการ และเรียนเชิญผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ให้เกียรติเป็นประธานมอบเหรียญรางวัลในประเภทต่างๆ ให้กับนักกีฬา ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายมนัสพงศ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นตัวแทนมอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬา ณ สนามเวลโลโดรม สนามกีฬาแห่งที่ 2 โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี
ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ร่างกายกำ